เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ครับโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ก็แนะนำแนวทางการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโควิด -19 ในการทำ Home Isolation กรณีที่ไม่มีห้องแยกให้กักตัวในบ้านและต้องอยู่ในบ้านเดียวกัน
อืม
จำเป็นต้องอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัวจะอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างไรเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ของคนในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
นายแพทย์สมศักดิ์นะครับอัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าปัจจุบันโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนทำให้มีผู้ติดเชื้อสูงมากกว่าหมื่นรายต่อวันแต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการน้อยสามารถจะรักษาตัวที่บ้านได้หรือว่า Home Isolation โดยไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยในของโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
และสำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์ในการทำ Home Isolation ได้แก่ผู้ติดเชื้อที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่แสดงอาการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอาจจะมีโรคร่วมที่รักษาแต่ว่าสามารถจะควบคุมได้ตามดุลยพินิจของแพทย์มีอายุน้อยกว่า 75 ปีครับแล้วก็ยินยอมแยกตัวนะฮะหรือว่าแยกกักตัวในที่พักของตนเองครับทั้งนี้แนวทางในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่ทำ Home Isolation อาจปรับได้ตามดุลพินิจของแพทย์นะครับโดยพิจารณาเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยและด้านการควบคุมโรคประกอบกันครับซึ่งทางนายแพทย์จินดาโรจนเมธินผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีกล่าวว่าสิ่งที่ผู้ป่วยโควิด -19 จะได้รับการสนับสนุนเมื่อทำ Home Isolation ได้แก่อะไรบ้าง อุปกรณ์ประเมินอาการครับเช่นปรอทวัดไข้และก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเพื่อประเมินการแลกเปลี่ยนก๊าซในปอดว่าปกติดีหรือไม่โดยคนปกติค่าปกตินั้นจะอยู่ที่ประมาณ 96-100% ถ้าตัวเลขอยู่ที่ 94% หรือต่ำกว่านั้นมีแนวโน้มที่เชื้อโควิด -19 จะลงปอดได้ซึ่งอยู่ในภาวะที่ต้องเฝ้าระวังครับมีการประเมินอาการผ่านระบบ telemed ครับหรือว่าระบบออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์สามารถจะพูดคุยตอบโต้กันได้มีการให้ยากับผู้ป่วยในแต่ละวันประเมินตามอาการขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์อาหาร3มื้อการติดตามประเมินอาการรวมทั้งการให้คำปรึกษาทั้งนี้สิ่งสำคัญคือผู้ป่วยต้องหมั่นสังเกตอาการของตนเองวัดอุณหภูมิและวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้ว 2-3 ครั้งต่อวันหากมีอาการแย่ลงหรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้เช่นไข้สูงมากกว่า 39 องศาเซลเซียสหายใจหอบเหนื่อยวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วได้น้อยกว่า 94% หรือไม่สามารถจะปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ให้รีบโทรติดต่อโรงพยาบาลที่รับการรักษาอยู่และหากมีเหตุจำเป็นนะครับจะต้องเดินทางมาโรงพยาบาลแนะนำให้ใช้รถส่วนตัวหรือรถที่โรงพยาบาลมารับไม่ควรใช้รถโดยสารสาธารณะและต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับผม
ค่ะทางด้านนายแพทย์ไพโรจน์เครือกาญจนารองผู้อำนวยการด้านวิชาการและการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีท่านก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าแนวทางการปฏิบัติถ้าบ้านไหนไม่มีการเรียกว่าไม่มีห้องแยกให้กักตัวในบ้านแต่จำเป็นต้องอยู่ร่วมกันในครอบครัวท่านแนะนำให้ปฏิบัติแบบนี้ค่ะคือขอให้ทุกคนที่อยู่ในห้อง สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ยึดแนวทางการป้องกันตัวเองตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ
ครับ
แบ่งเขตพื้นที่ส่วนคนที่เป็น แล้วก็คนที่ไม่เป็นเนี่ยแยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะคะ
อืม
ขณะที่ให้จัดหาพัดลมวางไว้ในห้อง แล้วก็เปิดตลอดเวลา เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางลมให้ไปออกที่หน้าต่าง ฝั่งที่ใกล้กับส่วนคนที่เป็น
ครับ
นะคะ ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ของส่วนผู้ที่ไม่เป็นเนี่ยปลอดภัย เนื่องจากว่าอยู่เหนือลม
อืม
โดยพื้นที่กำหนดพิเศษที่จะให้ผู้ที่เป็นเนี่ยสามารถผ่านเข้าได้ เฉพาะกรณีวางของหรือออกจากห้องเท่านั้นนะคะ
ครับ
ก็จะชัดเจน นอกจากนี้ก็กำหนดพื้นที่พิเศษสำหรับการจัดการกับสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้แล้ว โดยขอให้ผู้ป่วยนำของเนี่ยนะคะใส่ถุง
อืม
พ่นด้วยแอลกอฮอล์ข้างในก่อนปิดปากถุง แล้วก็เวลาไปวางแล้วก็ให้พ่นแอลกอฮอล์ซ้ำอีกนะคะ ตรงปากถุงด้านนอก
ครับ
ส่วนผู้ที่จะนำไปจัดการต่อก็จะต้องใส่ถุงมือนะคะ โดยพ่นแอลกอฮอล์ที่ด้านนอกถุงอีกครั้ง ทีนี้พอนำถุงออกมาจากพื้นที่แล้วก็ให้เปิดปากถุงแล้วก็แช่ด้วยน้ำสบู่หรือว่าน้ำผสมผงซักฟอกประมาณ 10-15 นาที ก่อนที่จะนำไปทำความสะอาดตามปกติค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ถ้ามีการสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกัน ก็ขอให้ปฏิบัติตัวป้องกันตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ ยึดหลักแบบนี้ไม่แพร่เชื้อไม่ติดเชื้อนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าหากคนที่พักอาศัยหรือว่าผู้ดูแลมีอาการผิดปกติก็ควรรีบตรวจหาเชื้อทันทีค่ะ